มีท่อเจาะคอสามารถใช้ชีวิตได้เป็นปกติเหมือนเด็กทั่วไป ยกเว้นในกรณีเด็กเล็ก ต้องมีผู้ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง จึงควรมีผู้ดูแลอย่างน้อย2 คน เพื่อผลัดเปลี่ยนกันดูแล เด็กที่มีท่อเจาะคอสามารถรับประทานอาหารทางปากได้ เพราะหลอดอาหารและหลอดลมแยกจากกัน การอาบน้ำและสระผม ในขณะอาบน้ำและสระผม คุณจะต้องระวังไม่ให้น้ำเข้าท่อ เสื้อผ้าต้องใส่เป็นเสื้อคอกว้าง ไม่มีปก และไม่ควรสวมสร้อยคอ การนอน ท่านอนที่เหมาะสมคือท่านอนหงาย และหนุนคอเพื่อให้คอแหงนเล็กน้อย จะต้องระวังไม่ให้หมอนหรือผ้าห่มปิดรูท่อเจาะคอ เด็กอ้วนต้องระวังไม่ให้คางปิดรูท่อเจาะคอ การพูด โดยปกติเสียงพูดเกิดจากลมหายใจผ่านหลอดลมไปยังสายเสียง เพื่อให้สายเสียงทำงานจึงเกิดเสียงพูดขึ้น ในกรณีที่เด็กมีท่อเจาะคอ ลมหายใจออกจะไปไม่ถึงสายเสียง แต่จะออกไปยังรูท่อเจาะคอ จึงทำให้เด็กไม่มีเสียง นอกจากนี้เด็กโตอาจจะเรียนรู้วิธีการพูดด้วยตนเอง โดยการหายใจเข้าลึกๆ และเอานิ้วปิดรูท่อเจาะคอก่อนพูด การทำเช่นนี้จะทำให้อากาศไม่ออกทางรูท่อเจาะคอ แต่ลมจะสามารถผ่านรอบๆท่อขึ้นไปยังสายเสียงได้ ทำให้มีเสียงพูด แต่เสียงที่พูดออกมานี้จะไม่ดังเท่าปกติ และเด็กบางคนอาจเรียนรู้วิธีการพูดโดยใช้คางกดลงมาปิดรูท่อเจาะคอก่อนพูด ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายและไม่ต้องใช้นิ้วอุดรูท่อเจาะคอก่อนพูด ในปัจจุบันมีอุปกรณ์ช่วยพูดสำหรับผู้ป่วยที่มีท่อเจาะคอ อุปกรณ์นี้มีราคาแพง และต้องปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ เมื่อนำอุปกรณ์ช่วยพูดมาต่อกับรูท่อเจาะคอ จะทำให้ลมหายใจออกไม่ผ่านออกทางท่อเจาะคอ แต่จะผ่านรอบๆท่อขึ้นไปยังสายเสียง และออกทางจมูกหรือปากทำให้เกิดเสียง การเล่น ห้ามเล่นของเล่นชิ้นเล็กๆ และระวังไม่ให้เพื่อนเอาของเล่นหยอดลงในรูท่อเจาะคอ ส่วนกีฬาห้ามเล่นกีฬาทางน้ำและฟุตบอล การจัดสภาพแวดล้อมภายในบ้าน ห้ามสูบบุหรี่ในบ้าน หลีกเลี่ยงไม่เข้าใกล้บริเวณที่มีควัน จัดสภาพแวดล้อมในบ้านให้สะอาด ปราศจากฝุ่น และไม่ควรมีสัตว์เลี้ยงในบ้าน ไม่ใช้แป้งฝุ่น หรือสเปรย์ภายในห้องที่มีเด็กอยู่ ถ้าคนในบ้านเป็นหวัด ต้องใช้ผ้าปิดปากและจมูกเมื่ออยู่ใกล้เด็ก การพาเด็กออกนอกบ้าน ทุกครั้งที่จะเดินทางออกนอกบ้าน คุณจะต้องไม่ลืมกล่องฉุกเฉิน จะต้องดูดเสมหะให้หมดก่อนออกเดินทาง และใช้ผ้าบางๆที่ไม่มีขนปิดท่อเจาะคอ หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด ห้ามเดินทางทางน้ำ กล่องฉุกเฉิน กล่องฉุกเฉินเป็นกล่องสำหรับใส่อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในภาวะฉุกเฉิน และต้องเตรียมให้ครบและพร้อมใช้ได้ตลอดเวลา กล่องนี้ควรเก็บไว้ในที่หยิบใช้สะดวกและใกล้ตัวเด็ก อุปกรณ์ที่ต้องจัดเตรียมไว้ในกล่องได้แก่ ท่อเจาะคอที่สะอาด2ขนาด คือ ขนาดที่ใส่อยู่ปัจจุบัน และขนาดที่เล็กกว่าที่ใส่อยู่ปัจจุบันอีก1เบอร์ เชือกผูกท่อเจาะคอ กรรไกร ลูกสูบยางแดง พลาสเตอร์ ผ้าก๊อซสะอาดหรือชุดทำแผล น้ำเกลือ 0.9% ที่ปราศจากเชื้อ น้ำยาล้างมือแห้ง สารหล่อลื่น เช่น KY เจลลี่ ชุดดูดเสมหะขณะเดินทาง ถุงบีบช่วยหายใจพร้อมข้อต่อถ้ามี เบอร์โทรศัพท์ที่สำคัญ และเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉิน รวม